โอเคครับผมสวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านนะผมอยู่กับผมใน Mono in All Star นะผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่น raid Soul raid หรือ raid อิจิโกะนะผมพอดีมีน้องคนหนึงเขาอยากให้ผมสอนลง raid นี้แล้วผมซึ่งผมไม่มีตัวหรอกแต่ผมก็ไปทำการวิจัยมาให้เรียบร้อยแล้วว่าเซตไหนมีความเป็นไปได้แล้วก็เล่นง่ายที่สุดที่จะพอจะเล่นง่ายให้ผมให้น้องๆดูนะผมก็ผมก็ได้เซตประมาณนี้ครับผมตัวแรกผมตั้งเป็น leader เป็นทางด้านของมิคาสะ แนะนำให้เป็นมิคาสะนะเพราะว่า ถ้าเกิดใช้โทจินอนตั้งอะเพราะว่าโทจินอนมันเป็นธาตุมืดเนาะแล้ว raid มันเป็น raid ธาตุมืดมันจะโจมตีไม่ค่อยแรงนะก็คือเอามิคาสะเป็น leader ดีกว่าเพราะว่าบวก damage ให้กับตัวมันเองด้วย ตัวที่สองผมทางด้านโคนันนะผมใส่เป็น off ลุงให้มิคาสะใส่ off ไฟ นะ โคนันใส่ off ลุงนะโคนันเอาไปตีแอร์นะทุกคน ตัวที่สามผมทางด้านของโทจิครับผมโทจินอนใส่เป็น off ลุงตามเหมือนเดิมครับผมตัวนี้เอาไปเคลียร์ wave ช่วงกลางๆนะมันจะติด limit อยู่แต่เราทำไงไม่ได้คือเราต้องปล่อยครับผม ตัวที่สี่ผมทางด้านของหนวดตามใส่ off หนวดตามตัวที่ห้าผมใส่ทางด้านของน้องไอจังใส่ทางด้านของ off ระยะ 30% ส่วนตัวสุดท้ายก็เป็นทางด้านของ Speed Dragon ใส่ off ดาวเสาร์เหมือนเดิมครับผมไปจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม ถ้าเกิดไม่มีโทจิหนอนก็ใช้ได้นะทุกคนแต่เราแค่เราจะ ต้องยอมติด limit ทุก wave ที่มันให้ติด limit นะแต่ถ้าเกิดมีโทจิหนอนคือมันจะเคลียร์ wave ให้เลย โอเคนะทุกคน เป็นไงไปดูกันเลยผม let's go โอเคผม raid จะอยู่ทางด้านของข้างล่างนะกับข้างล่างสุดนะมันชื่อว่าการปล้นวิญญาณหรือ Soul raid นะผมมันจะมีอยู่2อันนะก็คืออันนี้1แล้วก็จะมีทางด้านของข้างบนอีก1อันนี้เป็น raid ของถ้าเกิดผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น raid ของพ่อเบนะทุกคนก็อย่าเลือกผิดนะก็คือจะอยู่ข้างล่างนะครับผม อยู่ข้างบน raid กุชชี่นะ อยู่เป็นข้างบนของล่างของกุชชี่ที่หาแผ่นดินนะโอเคอยู่บน raid นี้นะ กดไปแล้วผมไป let's go โอเคครับผมพอเราเข้ามาผมเราจะเล่นกันฝั่งนี้นะฝั่งที่มีหินอย่างนี้นะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี้นะให้วาง Speed Dragon ไว้ตรงไหนก็ได้ที่คิดว่า อัพสะดวกสบายที่สุดพี่วางไว้ตรงนี้นะโอเคมีคูณ2นี่คูณ2มีคูณ3นี่คูณ3ได้เลย ปรับเป็น normal ได้ด้วยนะไม่ต้องเอาแบบ extreme นะ ไม่ไหวนะน้องถ้าแบบ extreme อ่ะ เราจะวางตัว wave ที่3นะจังหวะนี้แล้วก็ฟาร์ม speed ไปรัวๆแล้วผม wave ที่3 speed อยู่ขั้นที่4นะ โอเคไปเจอกันแล้วผม wave ที่3โอเคผม wave ที่3แล้วก็วางมิกาสะตรงนี้ครับผม1ตัวครับผมจากนั้นก็ up speed แล้วผม up speed แล้วผมตังเหลือพอวางไอ้จ้าครับผมวางจากตรงนี้ เราตังรีระวังไอจังได้โอเคสวยจากนั้น wave ที่4ครับผมให้วาง มิกาสะเพิ่มอีกตัวหนึ่งตรงนี้ up speed ครับผม up ไอจังครับผม รอครับผมรอ up ไอจังได้อยู่ buff ไอจังเสร็จก็ up buff เลยนะกด buff กด buff ได้เลยโอเคสวยจากนั้นผม up speed ครับผม up ไอจังครับผม โอเคจากนั้นผมให้เรามาวางพวกมิกาสะเพิ่มข้างหลังครับผมอีก2ตัว อย่างนี้ โอเคจากนั้นครับผม up speed ครับผม up ไอจังครับผม โอเคตังเหลือวางมิกาสะเพิ่มครับผมข้างหน้าอีก4ตัวข้างหลังอีก2ตัวเอ้ย ข้างหน้าอีก2ตัวข้างหลังอีก2ตัวอย่างนี้นะ wave ที่7แล้วผมให้วางโคนันนะผมประมาณกลางๆนี่เลยวางโคนัน วางใกล้ๆน้องไอครับผมวางโคนันครับผม นะเอา up speed ก่อนครับผม wave ที่8ครับผมให้ up โคนัน1ขั้นนะ ให้ up โคนัน1ขั้นนะ wave ที่8จากนั้นก็ตังเหลือ up speed ครับผม ตังเหลือก็ up น้องไอได้ครับผม โอเค wave ที่8จะติด limit นะทุกคน เอ้ยไม่ติดเหรอวะโอเคไม่เป็นไรติดน่าจะติดเลยที่9อยู่แหละ แล้วผมตังเหลือ up ทางด้านของ speed ครับผม ทางด้านของไอจังครับผม up เลยครับผม wave ที่10ก็ผมไม่ติด limit ด้วยนะโอเค แต่ว่าวางตอนนี้ไม่ติด limit นะ แต่มันจะติด limit อยู่ครับสัก wave หนึ่งพี่จำไม่ได้ว่าติด limit ไหน แต่ไม่ติดแล้วก็เล่นไปครับผมเล่นไปได้ ครับผมโอเคติด limit wave ที่10นะโอเค ติด limit แล้วก็ต้องยอมติด limit นะน้องโอเคแล้วก็ up พวกมิกาสะเพิ่มครับผมอย่างละขั้นครับผม up ไปเลยอย่างละขั้น ตัวละขั้นดิไม่ได้อย่างละขั้น up มิกาสะตัวละขั้นนะ โอเคครับผมประมาณนี้ แล้วก็สังเกตตัวไม่ใช่จังหวะที่ติด limit มันจะมีเวลาให้เราเล่นนะให้เราวางหนวดดำครับผม ตั้งร้านครับผม up 2ที3ฝั่งเลยนะ ก็คือจังหวะที่ติด limit แล้วก็ใช้ เวลาติด limit ให้เป็นประโยชน์นะ ตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับผม หนวดดำ โอเคจากนั้นเราก็กดใช่แล้วผม พอเราวางหนวดดำเสร็จเรากดใช่เลยครับผม up speed ครับผม up ไอจังครับผม ไอจังไอจัง โอเค เราจะพอแล้วนะเราจะ up แค่ถึงเลเวล11พอนะจากนั้นครับผมให้ตังค์ที่เหลือครับผมมาลงทางด้านของ นี่แหละครับผมโคนันนะผมลงโคนันให้ตันก่อนนะทุกคน ไอ้โคนันอย่าเพิ่งตันเอาแค่ wave นี้พอ ให้ระวังทางด้านของโทจิก่อนโทจิหนอนครับผม up ให้ตันตัวหนึ่งก่อน จากนั้นตังเหลือ ให้วางให้ up โคนันได้ครับผม ก็คือโทจิหนอนเอาตันก่อนเพราะว่าเผื่อมันติด limit อีก wave นึงนะเราจะได้กด skill โทจิหนอนเคลียร์ได้นะ ถ้าเกิดไม่ติดก็แล้วไปครับผมโอเค พอรับโคนันเสร็จปุ๊บตังค์ที่เหลือก็มาลงพวกมิคาสะเพิ่มนะน้อง ลงมิคาสะเพิ่มเลย ลงได้กี่ตัวก็ตามนั้นนะติดเห็นไหมติด limit wave ที่14กดเลยผม กดเสร็จปุ๊บกดใช่ครับผมแค่นั้นแหละก็คือจบละ จากนั้นเราก็เนี่ยครับผมแล้วก็มาอัพมิคาสะเพิ่มครับผม อัพมิคาสะเพิ่มน่าจะได้แค่นี้นะมิคาสะ โอเคทางด้านของโจจิหนอนขายทิ้งได้เลยนะไม่จำเป็นละขายทิ้งไปเลย เอามาแค่เคลียร์ wave เฉย แล้วก็ไปแบ่งอัพมิคาสะข้างหลังหน่อย ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับผมมิคาสะข้างหลัง โอเคได้ประมาณนี้นะตังค์จะเหลือประมาณหมื่นต้นๆนะ จากนั้นครับผมแล้วก็กดทางด้านของ skill โคนันแบบ auto ไปเลยครับผม จริงๆถ้าเกิดเราไม่อยากขายทางด้านของโทจิหนอนก็กด skill auto ของโอจิหนอนไปได้เหมือนกันนะไม่ผิดครับผมไม่ผิดกดได้เหมือนกัน แล้วแค่รอครับผมน้อง แล้วก็รออย่างเดียวก็คือรออย่างเดียว <laughs> รออย่างเดียวนะเห็นไหมแต่ตัวมันก็ไม่ค่อยเลือดเยอะเท่าไหร่นะถ้าเกิดเอาโทจิหนอนมากดมันก็จะได้ดีกว่านี้นะ พวกนี้ก็จะหายวูบไปกับตามกัน แต่พี่มองว่าแค่นี้ก็เล่นได้อยู่สำหรับคนไม่มีโทจิหนอนนะอันนี้คือสอนสำหรับคนไม่มีโทจิหนอนนะถ้าเกิดเราไม่มีโทจิหนอนเราก็ต้องยอมติด limit wave ที่14นะเมื่อกี้ที่ขึ้น wave ที่14เราก็ต้องยอมติด limit นะน้อง เราคือเราต้องยอมอ่ะ <laughs> ต้องยอมติด limit ไปถ้าเกิดเราไม่ยอมเราก็ ไม่รู้ทำยังไงอ่ะแต่ถ้าเรามีโทจิหนอนเมื่อกี้เอามาเคลียร์ wave มันก็จะเร็วหน่อย โอเคไหมแล้วก็จะรอครับผมรอ ไปเรื่อยๆหรือน้องจะไม่ขายโทจิหนอนอย่างที่พี่ขายก็ได้เอาวางโทจิหนอนมาเปิด คือให้มัน auto บึ้มไปก็ได้ แต่ก็จบแล้วแต่เห็นไหม ก็เรียบร้อยแค่นี้เลยน้อง raid อิจิโกะ ก็ ขอบคุณนะผมที่คอมเมนต์พูดคุยนะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็คือพี่อัดไปแล้วคลิปนึงแหละแต่มันพลาดเนาะก็เลยต้องอัดใหม่ให้เองนี่แหละก็ สวัสดีครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปใหม่อยากรู้อะไรอยากคอมเมนต์อะไร อยากทราบอะไรหรืออยากให้ผมลงอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ครับผมถ้าเกิดผมทำได้ผมทำให้คุณครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บหว่ะ